ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนคะทุกคน นี่แฟนจูนงอน มินงอนจูนนะ มาถามคำถามกับจูนเอง แล้วก็โกรธเอง แล้วก็ไม่คุยกับจูนตอนนี้นะคะ มันถามว่าที่ผ่านมา เคยมีอะไรกับใครมาแล้วบ้าง เคยมีอะไรกับคนนี้ไหม คนนั้นไหม เคยทำแบบนี้ไหม แบบนั้นไหม จูนเนี่ยเอาตรงๆนะ จูนเนี่ยไม่แทบจะไม่ค่อยได้มีอะไรกับใครเลยนะทุกคน แทบจะไม่ได้ยัดเข้าไปอะไรในของใครเลยนะ อันนี้พูดตรงๆนะ แล้วพอมันมาถามเนี่ย แล้วพอได้คำตอบไปปุ๊บงอน งอนเพราะอะไร เพราะว่าทำไมเธอไม่รอมาทำกับเขาก่อน ทำไมเธอไม่รอ แล้วจูนจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะได้มาคบกับมันเนี่ย และเนี่ยคบกันมานะจะ4 ปีแล้วนะที่คบกันมาเนี่ย ปกติก็คือถามไอ้เรื่องแบบเนี้ยถามบ่อยมากเลยนะทุกคน แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกรอบ แฟนใครเคยเป็นบ้าง มาถามเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆแล้วก็น่ะน่ะน่ะงอนชักทำสีหน้าชักไม่พอใจแล้วตอนนี้ชักงอนแล้ว ไม่พอใจคบกันมา4 ปีปกตินะกอดกันได้หอมกันได้แตะตัวกันได้ แต่พอมีเรื่องมาถามถึงเรื่องแฟนเก่าปุ๊บโดนตัวไม่ได้ ไม่ได้เลย เนี่ยจะไปแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่ได้เลย มาร้องหาความยุติธรรม เราเนี่ยถามมันไปบ้าง ถามมันกลับบ้างอะไรเธอล่ะเคยมีอะไรกับคนนี้ยังไงอะไรยังไง เราไปถามมันกลับบ้าง คำตอบที่ได้มาเราเป็นไงอ๋อโอเค ก็เรื่องมันแล้วมาแล้วก็แล้วไป แต่มันได้คำตอบจากเรามันโกรธดูมันทำตัวนะ แบบนี้นะ มันโกรธนะ แต่ต้องไม่ได้นะ อย่างที่บอกแหละ เพราะว่ามันเรื่องเนี้ยมันถามกันบ่อยเกินคบกันมา3 ปีจะ4 ปีแล้วเนี่ยถามอยู่เรื่องเนี้ยถามบ่อยมากแล้วก็ทะเลาะทุกครั้ง จูนน่ะไม่ได้ทะเลาะกับมันนะ มันน่ะทะเลาะกับจูนเอง มันน่ะงอนจูนเอง ทำยังไง ทีเนี้ย ขอระบายหน่อยดูนะ ให้ดูเลย ให้ดูแบบซึ้งๆจึ้งๆเลยนะเนี่ยนะ นะแน่อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะ ไม่พอใจ เมื่อเช้าเนี้ย ยังกอดกันยังหอมกันเนี่ยยังดีอยู่เลย ดูตอนนี้ นี่ไม่ได้นะ มันโกรธมันโกรธอยู่นะ ตอนนี้นะ ไม่ได้นะ
มือเธอมันไปจับคนอื่นมาแล้วอะ
ไปจับใคร เนี่ย มันบอกอะไรรู้ไหม ที่มันไม่ให้จูนจับไม่ให้จูนอะไร เพราะมันบอกว่ามือเนี้ยของจูนอะเคยไปจับคนอื่นมาแล้ว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยจับมันได้นะ จับมันได้ทุกวี่ทุกวันเลย แต่พอมีเรื่องแฟนกงแฟนเก่าขึ้นมา อย่ามาจับเรามือเธอไปจับคนนู้นมาแล้วต้องมาหอมเรา ปากเธอไปหอมคนนู้นมาแล้ว เออ เอาเข้าไปสิ ยังไง เนี่ย มันเหมือนมาระบายอ่ะเอาจริงไม่เข้าใจเหมือนกัน มันโกรธมันไม่คุยเลยนะเนี่ย มันไม่ให้เข้าไปยุ่งกับมันเลยนะ มันบอกคืนนี้ให้จูนน่ะไปนอนข้างนอก ไม่ต้องมานอนในห้อง เพราะว่าจูนน่ะเคยไปนอนกับคนอื่นมาแล้ว ไม่ต้องมานอนกับมัน ทำยังไงดีอ่ะทุกคนแบบเนี้ย เชื่อไหม ผ่านไปอย่างสักแป๊บหนึ่งลืมอ่ะปิดหูปิดหูปิดหูไปแล้ว ไม่อยากฟังไม่อยากฟังเรื่องนี้ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมินเนี่ยมันเป็นคนขี้ลืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรื่องนี้มันก็ลืม เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งกอดกันได้แล้วหอมกันได้แล้ว คอยดู